ไปภารกิจเลยใช่ปะ
ใช่ใช่
อืมนี่มันคอปเตอร์กูนี่วะ
มึงอยากเขาลบรถถังมันว่าเพื่อน
ตัวเฮียเรามากเลยใช่ปะ ของ
เนี่ยเอาจุดจุด A เพื่อนไปจุด A
จุดเอ โอเค ไหนเนี่ย ทำไมมันขึ้น
เดี๋ยวนะ กูกำลังเลือกรูป
จรวดแพ็กจรวด
โดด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 
มันน่าถึกปะมันน่าถึกนะโดนทำไมอ่ะ
กูโดดแล้ว เอาสัตว์ เอา
มันว่ามันว่าถือมันหลบได้ไง อยู่ไกล
เอาบอกสัตว์ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
จรวดมาแล้วจรวดมาแล้ว ลงไงวะเนี่ย
ไปรถปืนรถปืนมาตรงลงพี่ขี่มึงยิงรถปืนอยู่ดิ
อันนี้ไง
เอ ยิงยิงเรา โอ้มันมีของฟ้าพี่ของพวกมันโคตรดี
เฮ้ย
ยิงมันเกิด
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ย
เอเคได้ยิงสามพัน
มีของปะ
แต่บอกได้ปืน
ไหนอ่ะ อ๋อได้ปืนม่วงว่ะ
ไงกูเดี๋ยวพอเอาเขาเขตหัวที่ได้ปืนฟอง
แค่มึง
ไปจุดบี
ไอ้ตั้งไมค์ให้มันชัดๆดิ เสียงบ่ชัดอ่ะ
ได้ได้
เออ
ขอไปจุดบีก่อนนะ
จุดบีเหรอ
ไอจุด A จุด A จุดรถถัง
เอ้า
เดี๋ยวกูปลดบ้านจุด B ก่อนโอเค
มันสูงเกินปะเนี่ย ทำไมมันไม่ขยับอ่ะ มันเหมือนคอปเตอร์เขาไม่ขยับเลยอ่ะ
คือจุด จับไกลหอดแล้วเพื่อน
เอาจะเอาไอ้คอปเตอร์ไปถล่มเหรอหรือว่าจอดเลย
จอดยิงมันเลยเพื่อน กูโดดลงมาแล้ว
ไหนบุ๊กูไม่เห็นมีไอ้รถถังเลยวะ
ไงมันจอดรีมันไง ที่ผมไม่มากินอ่ะ
อ๋อมาแล้ว เฮ้ยมันยิง missile มาแพ็คเชียแล้ว โอ้โห คอปเตอร์พังเลยเพื่อน ไหนบอกว่าทำลายได้วะว่าเห็นทำลายได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องแล่นเข้าไปใกล้มันก่อนเอื้อ มีคันนี้โหดว่ะ อย่าไปกลัวเลือดมันลดไปเยอะแล้ว
สมมติ สมมติ สมมติถ้ามึงเข้าไปใกล้มันแล้วมึงจะใส่อย่างจัดการมันอะ
ตอนนั้นกูขึ้นไปจุกเยอะตึกอะ
เดี๋ยวกูไปชุบ
ไอ้เหี้ยคันนี้มันมีปืนกลห้อง
ไหนเลื่อนรถยังไงแพ็คกูไม่เห็นมันลดเลยวะ
เอาไปยิงรถถังคันอื่นมาเพื่อนคันนี้มันมีปืนกล
โอ้โหเลื่อนรถนิดเดียวอะนะ
ใช่เฮ้ยยิงยังไม่ถึงครึ่งแม็กเลย ยิงมันที่เพื่อนมึงเลือกเปิร์กทำลายไอ้โจรมาหรือเปล่า
กูก็ใส่มาอยู่ได้หลาย perk ทำลายรถถังอะ โอ้โหเกือบหลบไม่ทัน
อีกสี่วิ เจอกูนี่
นี่ขนาดเอา อาร์ พี จี ยิงใส่มันยังบด อันนี้เลย ไปใส่แล้วแพ็ค
นี่กำลังวิ่งมา เขาไปหลบอยู่ในตึกเพื่อน
เฮ้ยมันเห็นแล้ว อุ้ย แรงแรงแรง มันมีจุดอ่อนปะมันมีจุดอ่อนปะ
ร้อนมันก็คือยิงใส่เรื่อย
เฮ้ย โอ้โห
ๆเป็นอะไรเพื่อนรถไปเยอะแล้ว
อาร์ พี จี หมดแล้ววะ
ลูกกระสุนเพียวๆเลยกูตอนนี้
ป่าระเบิดเพื่อนป่าระเบิดเออ เออเสร็จโจรแล้ว เออเจ๋งเจ๋งไอ้เหี้ยสุด แพ็คมีระเบิดปะป่าระเบิดดิ
กูใส่แต่ปืนเลยตอนนี้
มันระเบิดมันแรงด้วยเพื่อน
ใช่บอก
เออระเบิดแรง เออ มันจะได้ของเยอะปะเนี่ย
เยอะมาก
เออเฮ้ย
เขาเอิ้นว่ายิงปีที่มอดบอกว่า
โอ้ย โอ้โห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 มีแต่ แพ็กกระสุนหมดว่ะแพ็ค
มึงใส่บอกสองเลยมึง กูบอกว่ามึงเอาสแน็คมาอีกบอกเลย
เฮ้ย มึงก็บอกให้กูเอาปืนระเบิดมาเพื่อน
เดี๋ยวเราไปไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอา sniper ยิงก็ได้มะ แรงเหมือนกัน โอ้ยปืนหมด โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย
กูใส่เปิร์กนี่กูชิลบใส่ปากได้
เอ้ยปืนสั้นแรงว่ะ
ยึด
เออ
บวกห้าพันเพื่อนเฮ้ย
เอ้ย เย็ด
ปี อยากได้ของหลายสุดปี
ไหน ไหนกูไม่เห็นมีของเลยเพื่อน
บ่เห็นบอกมันเด้งขึ้นเรื่องขวาเต็มเลย
ไหนวะ
ไมโครชิปเบคมอด
นี่ปืนสั้นเนี่ย
เลยลูกสองเฮ้ยเฮ้ยซุปยังบ่แล้วเลยสัตว์สอง
เอา
นั่นเห็นกล้องซุปซุปซุปเกิดก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
<laughs>
เอาเอาเอาอย่าบ่เบิดอย่าบ่เบิดอย่าเฝ้าใส่ของอย่าบ่
มีคนมา ไหน
มึงอย่าเฝ้าใส่กางเกง
เดี๋ยวมันหลุดแพ็ค อะไรวะ มันมันจะเสร็จแล้วมันก็หลุดเองอ่ะ เออ
ขอเก็บของกัน
ป้า ดชุบยากขนาดนี้เลยเหรอ ไหนอ๋อของอยู่นู่น
กดตัวยูนะเพื่อนเครื่องบินมาว่าบ่เห็นเอา อีเคพื้นที่อันตรายร้อยหกสิบ อีกก็เฮ็ดเฮาบ่ได้ตลอด
ใช่เขาเก่งแล้วเพื่อน